ลูฟี่กับนามิถูกขังหลังจากแพ้การต่อสู้กับโจรบิ๊กมัมในปราสาทโฮเค้กและทันใดนั้นเองแสงสว่างเส้นหนึ่งก็ลอดลงมาตรงหน้าของพวกเขาในช่วงเวลาแห่งความสิ้นหวัง เอาละ โอ้ยกูลืมบูธไปนานเอาใครดีเอาใครดีเอาบูธดีกว่า บอกแล้วเล่นยาวๆครับจนกว่าจะจบภาคโฮเค้กนะครับ แต่นั้นอาจจะตัดเป็น part ๆไปนะ
ルフィ
ลูฟี่
ルフィ、
ตื่นสิลูฟี่
ここは
ที่นี่คืออะไรเนี่ย
あの後あんた気を失って、
หลังจากนั้น นายก็หมดสติไป
私たちはビッグマムの城に連れてこられちゃったのよ。
พวกเราก็เลยถูกพาตัวมาที่ปราสาทของบิ๊กมัมน่ะ โหดูดินามิโดนต่อยซะหน้าบวมเลย
ようやく目が覚めたな。
<laughs> ตื่นจนได้ หลังจากอาละวาดจนสลบไปเนี่ย
暴れまくった挙句気を失うとは。
หิวไหมล่ะ
腹でも減ってたのか。ママ登場。
มาม่า มาแล้ว
麦わらのルフィ、
มาแฟงลูฟี่
とうとうここまで来たかい。
มาถึงนี่จนได้นะ
ビッグマムか。
บิ๊กมัมงั้นเหรอ
全部壊してでも出ていくぞ。
ปล่อยฉันออกไปจากที่นี่ซะ ถึงจะต้องพังทุกอย่างก็จะออกไปให้ได้
おお、まだその息は
โอ้ยังมีแรงบังดังใจแบบนี้อยู่อีกเหรอ
かい。
戦いが望みなら出てこいよ、ビッグマム。
ถ้าอยากจะสู้ล่ะก็เข้ามาเลยบิ๊กมัม
今ここで勝負してやる。
มาตัดสินกันที่นี่ตรงนี้เลย
つい最近新世界入りしたばかりのルーキーが
ลูกี้ที่เพิ่งเข้าสู่โลกมา เมื่อไม่นานนี้แต่กลับคิดจะมาเสนอหน้าต่อเต่าอัว
俺に謁見しようだぞ。おこがましい。
ช่างอวดดีเหลือเกิน
サンジのことをきれいに諦めれば殺さずに返してやる。
ถ้ายอมวางมือเรื่องซันจิแล้ว ก็จะไว้ชีวิตและปล่อยไปโดยด
結婚式がすべて無事終わるまでそこでおとなしくしてな。
ี ทำตัวว่าง่ายอยู่ตรงนั้นไปจนกว่าพิธีแต่งงานจะเสร็จนะ
四皇だからってふんぞり返ってんじゃねえ。
ต่อให้เป็นสีจักรพรรดิ
サンジは必ず取り返す。
ก็ไม่ต้องมาอวดเบง ฉันจะเอาซันจิคืนให้ได้
最後に俺たちだ。
คนที่จะชนะในตอนสุดท้ายคือพวกเรา
ママに喧嘩を売るとは
ชวนทะเลาะกับมาม่าเนี่ยเจ้าพวกบ้าเปโรริน
バカな奴らだ。
อีหมวฟาง
まあいい。
ช่างเถอะ
明日を思えば何でも許す。
พอคิดถึงวันพรุ่งนี้แล้วไม่ว่าอะไรก็จะยกโทษให้ได้
最高のウェディングケーキが食えるから。
เพราะจะได้กินของสู่ย่อเค้กแต่งงานไงล่ะ
おや、
โอ้
俺の忠実な海の戦士、
นักรบแห่งท้องทะเล
ジンベエ。
ผู้ภักดีของอัว
どうした今日は
จินเบ
改まって。
เปลายไป วันนี้ดูดีขึ้นนี่
今日はあんたに大切な話を聞いてもらおうと
วันนี้ ผมมาที่นี่ เพื่อขอให้คุณ
ここへ。
ช่วยฟังเรื่องสำคัญ
うちやめたりしねえよな。
คงไม่ใช่ว่า จะออกจากกรุงหรอกนะ
海賊なんだ。
โจรสลัดการใช้ชีวิตอย่างอิสระสำคัญที่สุดก็จริง
好きに生きるのが一番。だが、
แต่ว่าการถูกตัดสายสัมพันธ์แม่ลูกเป็นความอับอายของพ่อแม่นะ
親子の杯を外されるのは親の恥だ。俺はお前という一大戦力を失うの。
ในเมื่อ อัวต้องสูญเสียกำลังรบที่ยิ่งใหญ่อย่างนายไปแล้ว นายก็ต้องสูญเสียอะไรบางอย่างไปด้วยเถอะ
お前も何かを失え。
นั่นคือการโชใช้ยังไงล่ะ
それが落とし前ってもん。
มา เกิดเรื่องใหญ่แล้ว มนุษย์โครงกระดูกที่จับมาหายตัวไป
まさか
อย่าบอกนะว่าตั้งใจจะปล่อยให้หมวกฟางหนีไป
麦わらを気じゃねえだろうな。囚人図書室を見張るんだ。
จับไปจับดูที่ห้องสมุดเรือนจำไว้
ルフィがこの城に。
รูฟี่อยู่ในปราสาทแห่งนี้
この結婚に抵抗すれば
ถ้าต่อต้านการแต่งงานครั้งนี้
俺も仲間も全滅だ。
ทั้งฉันและพรรคพวกก็จบเฮ
さらにイーストブルーにいる大恩人の命も取られちゃ
ผู้มีพระคุณที่อีสบู ก็ถูกเอาชีวิต
う。だから
เพราะฉะนั้น
抵抗をやめると決めた。
ฉันตัดสินใจแล้ว ว่าจะเลิกต่อต้าน
俺の冒険は
การผจญภัยของฉัน
これで終わりだ。
สิ้นสุดแค่นี้
サンジさん、
คุณซันจี
私との結婚を
การแต่งงานกับฉัน
地獄には
ฉันจะไม่ทำให้มันกลายเป็นนรกหรอก
君は
เธอ
救いだ。
ช่วยฉันไว้จริงๆ ถ้าไม่รังเกียจฉันแล้วก็
もし俺でよければ明日
พรุ่งนี้
結婚しよう。
แต่งงานกันนะ
おい、プリン、
อุ้ย พุดดิ้ง
逃がしてくれ。捕まっちまったよ。
มาปล่อยให้ฉันหนีไปที ถูกจับได้ซะแล้วนะ
やられたのね。
ถูกเล่นงานเขาแล้วสินะ
ひどいことされたんでしょう。
ถูกทำเรื่องโหดร้ายใช่ไหม
本当にごめんなさい。
ขอโทษจริงๆ
そんな、
เรื่องนั้นพุดดิ้ง
プリン。
ฉัน
私、
ได้รับคำขอแต่งงานจากคุณซันจิแล้วล่ะ
サンジさんにプロポーズされたの。
เอ๊ะ
でも、
แต่ว่า
安心して。
สบายใจได้
私、
ฉันไม่แต่งงานหรอก
結婚しないわ。まんまと私に惚れた
เจ้างี่เง่าที่หลงรักฉันหัวปักหัวปั๊มนั่นน่ะ
あのバカ。
เดี๋ยวฉัน
私が式の
จะฆ่าเขาลงระหว่างพิธีเอง
ぶち殺すからよ。あんたたちも
พวกนาย
どのみち生かしちゃ
ก็เหมือนกัน ไม่ว่ายังไง
ネズミたち。
ก็ไม่ปล่อยให้รอดหรอก หนูน้อยน่าสงสารทั้งหลาย
おい待て、プリン、
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน
何言ってんだ。
พุดดิ้ง พูดอะไรน่ะ
さよなら。
ลาก่อนนะ
そんな。
เรื่องแบบนั้น
俺たちもサンジも
ทั้งพวกเราทั้งซันจิถูกหลอกซะแล้ว
騙されてたんだ。教えてやんねえと。
จะต้องออกไปให้ได้ บ้าชิป ปล่อยฉันออกไปนะเว้ย เอาแล้วเว้ย ได้เล่น <laughs> ดูท่าวิ่งโคตรเท่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนี้จะอัพปูนให้เต็มเลย อุ้ย ดูดิเพื่อนๆผมไม่ได้อัพ ไอ้แม่งโคตรอ่อน <laughs> กลับไปอัพก่อนได้ไหมอะ <laughs> เดี๋ยวค่อยไปอัพก็ได้ ค่อยไปอัพทีเดียวตอนจบเลยนะ เดี๋ยวคอยดูนะจะอัพบูทให้เก่งเลยไอ้ตาวิ่งโคตรสุดยอดอะ <laughs> ยูโซโซ เอาเลยเว้ยเอาเลย เอาดูท่า โอ้ท่าอุ้ยท่าเท่อยู่เนี่ยไอ้ทางนี้ยังไงอะ ไหนกระโดดที่เป็นไง อ๋อไม่เท่าไหร่ครับ อ๋อไม่โอ้ไม่เท่าไหร่ไม่เป็นไรไป อย่าเสียเวลาเลยไปหาพวกหัวหน้าดีกว่า ดูท่าวิ่ง <laughs> ท่าวิ่งแม่งโคตรสุดยอด ไหนดูท่าไม่ได้ไหน โอ้อ๋อโอเคโอเค คือท่ามันคงจะมีเยอะแต่ว่ายังไม่ได้อัพนะครับ
ジンベエさん、あなたなぜここに？それはさておき、まずは敵を片付けましょう。
ดูท่าไม่ตายดูท่าไม่ตาย ท่าอะไรโอ้ย เอ้ยใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ก็ชอบอ่ะ ไม่รู้ว่าคนอื่นจะชอบหรือเปล่านะแต่เน็ตว่ามันใช้ได้นะ <laughs> ดูท่า <laughs> ท่ามันเหมือนแบบ ใช้เข็มจิ้มอ่ะจิ๊กจิ๊กจิ๊ก คือมันใช้ดาบแหละมันเหมือนเข็มจิ้มอ่ะจิ๊ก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  เฮ้ยไหนท่าอีดิเป็นไง เป็นไง ยังไงอ่ะ คืออะไรอ่ะ อ๋อเพิ่มเลือดเหรอโอ้เพิ่มเลือดเหรอเดี๋ยว คือยังงงอยู่ครับโทษที เอาละเว้ย อุ้ยอันนี้หลับโอ้
ビッグマムに捕まりまして。
ถ้าเล่นเพลงคือท่าหลับโอเค I get
です。
หลับไปก่อนโอ้มันใช้ได้มันใช้ดีกว่าอูซบอีกอะอูซบคือมันต้องใช้เป็นท่าไปเลยอะ แต่ว่าวงกว้างอาจจะไม่เท่าอูซบนะครับ โอ้ยใช้ได้ปะเท่ดีแต่ชอบท่าวิ่งอะท่าเดินแม่งสุดยอดท่าเดินท่าวิ่ง โอ้โห คนบอกว่าทำไมตีไม่แรงคือไม่ได้อัพนะครับ ถ้าอัพน่าจะแรงกว่านี้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไปต่อไปต่อโย
この城の地下には囚人図書室がある。おそらくルフィたちはそこにいるはずじゃ。
<laughs> ดูท่าวิ่ง <laughs> เห็นแล้วขำตลอดเลยอะ
この部屋に地下に続く階段があるらしい。片っ端から扉を開けて階段を探す。
เอาสิเอาสิเอาสิเฮ้ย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 แกคิดว่าทำไงอะฮะ แกคิดว่าจะทำอะไรฉันโย ไปทางไหนต่อ คันแต่ละห้องหาทางไป ห้องสมุดเรือนจำ โอเคโอเค โจมตีกระดิ่งเพื่อเปิดประตูห้องอ๋อโอเคโอเค
扉から何が飛び出してくるんでしょう。ドキドキしますね。
เปิดประตูฮัลโหลฮัลโหล
あ、私、心臓ないんでした。
เฮ้ย
この部本当に必要ですか？
ทางห้องนู้นต่อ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  เปิดประตูฮัลโหล ใครอยู่ในห้องไหม โอ้โหเต็มเลยไม่น่าเรียกเลย หลับไปก่อนแล้วกันหลับไปหลับไปหลับไปก่อน <laughs> หลับไป <laughs> ต้องตั้งท่าดีๆครับมันจะได้2ตัว ใช่ไหม ได้ตัวเดียว <laughs> ไม่ได้2ตัว โอ้มีท่าแข่งน้ำแข็งอีกโอ้ โอ้ย นี่ไหนนี่ไหนนี่ไหน จ้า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  เอาสิ กดจนเมื่อยมือแล้วเนี่ย <laughs> จ้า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  เรียบร้อยเอา ไหนอะ อะไรอะเฮ้ยกูจะออกประตูเฮ้ยฮัลโหลฮัลโหลเปิดประตูสิ โอ้โหกว่าจะเปิดประตูได้ แอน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  อ้าว เอาสิเอาสิ มามาอยู่ไหน
あれは
เอ๊ะไม่มีใครเลย
地下へ続く階段のようです。
มันไปไหนกันหมด อ๋อก็คือหาห้องที่พาไปอ๋อ
あの先が囚人図書室に違いない。急ごう。
วิ่งเหมือนจะเร็วอ่ะ <laughs> เฮ้ยอะไรวะ คืออะไรไม่เจอไม่เจอไม่มีอะไร
ブルック、それに
บูธ
ジン
จินเบทำไมไม่ถึงอยู่ที่นี่ล่ะ
ベに。
อะไรกันพวกแกมาทำอะไรตรงนี้ โอ้ยได้เลยพวกหาหมากลุก รับไปก่อน เออ เงี้ มีท่านี้ด้วยอย่างไวจ้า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  จ้า จ้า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  อุ้ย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 ทหารเยอะอุ้ยทหารเยอะอุ้ยกินเลือดก่อนอุ้ยกินเลือดก่อน นี่ท่าอะไรนะ พลังป้องกันคือใหญ่ แค่นี้เหรอแล้วไงต่อ แล้วก็เข้าตัว ทำให้อยู่ติดสถานะเฟียอย่างนี้เหรอ
鼻歌
โอ้
いや。
เรียบร้อย เอาหู ถ้าใช้ได้อยู่ครับแต่ว่าต้องอยู่กับคนเยอะๆนะ ทางนี้ทางนี้นี่ มันจะได้หลายตัวหลายตัว แหมต้องกะระยะนิดนึงฮะท่าของบูส มันจะมีหัวหน้าไหมเดี๋ยวเราอย่าเพิ่งใช้นะ จ้าจ้า กระโดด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 ขึ้นมาฟัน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  ไม่น่าไหว โอ้โหจินเบแรงมากครับ เอาสิเอาชอบเอาชอบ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  ฟับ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  ฟันอีกฟันอีกเอาฟับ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 เอาละไปเอาฟับฟับฟับจ้าจ้าจ้าเอาซ่อฟับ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 อาจิว อาจิว อาจิว ก่อแตกก่อแตกขึ้นข้างบน
この檻。
กระโดดขึ้นมาอีก เอาสิเอาสิเอาสิ
本に閉じ込められ、
เอาขึ้นขึ้นโอ้โหตบไม่ทัน
燃やしてみましょう。
ระยะมันสั้นไปนิดครับไม่เป็นไร อะไรอ่ะ โอ้ยโดนเผาไฟโอ้อ๋อโถเราก็นึกว่าลูฟี่จะโดนเผา อ้าวมาสิ
ありがとうな。
โอ้
俺はサンジに
กับผมมาช่วยเพื่อนนะครับ ไม่มีผู้หญิงเลยนะครับ ไม่งั้นจะขอดูกางเกงในหน่อย
もう。
อาจารย์อาจารย์อาจารย์
バギとキャロットが捕まってるの。ブリュレっていうビッグマムの娘の仕業よ。
กึกกึกกึก โห เอาสิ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  เอาสิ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 
おそらくチョッパーたち
ท่าสุดท้ายขอสักนิดขอสักนิด
作るミロワールドに
เจ๊ตาย เรียบร้อย
ブリュレを倒せば解放されるはずじゃ。
อุ้ยเดี๋ยวผิดทางผิดทาง ไปเร็ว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 
何なんですか？やけに鏡が多いですね。
วิ่ง อุ้ยโอ้ยแม่งมีรูหูบูเล่อยู่นี่หรอ เดี๋ยวขอแปลงร่างนิดนึงขอแปลงร่างนิดนึงครับ อ๋อฟิวอย่างไวเลยเขาเนี้ย ไวอ่ะไวก็จริงแต่ให้มันโดนด้วยให้มันโดนด้วย แหมสลังเฮเหรอสลังเฮเหรอครับ เจอผมครับผม สลังเฮก็เจอผมก็สิครับปั๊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 บจริง งัดขึ้น ฮะเรียบร้อย อยู่ไหนจ้า ไปทางไหนต่อ
仲間と戦うの。
กูเจอบูเล่แน่เลย หรือไม่ก็เปโลเปโลอ่ะโอ้ย
ブリュレを捕まえないと。
นั่นไงเจอบูเล่จริงๆครับ
この調子で一人も逃がすんじゃないよ。
อ้ายยังเยอะอยู่โอ้ย ไม่น่าออกง่ายๆเลย
姿で襲ってくる敵のどれかがブリュレだから、見つけたら全部倒して。
ตามหาบูเล่ ลุ้นเลยนะว่าอย่าอยู่ตรงมุมหรือว่าอยู่ข้างล่างอ่ะขี้เกียจเดินเอาตรงๆเอาตรงนี้เลยลุ้นเลยครับเผื่อว่าบูเล่อยู่ตรงนี้
こんな立派なお城なんだもの。
お宝部屋も
เอาสิเอาสิ
とあるわよね。
บูเล่ใช่ไหมใช่บูเล่ไหม เฮ้ยไม่ใช่ว่ะ
ブリュレは鏡を使う能力者。
บูเล่ เป็นผู้ใช้กระจกปลอมตัวทุกคน
偽の一味も鏡を通って移動しているはずじゃ。
เพื่อนผ่านเหมือนกันโอ้โห ทำไงอ่ะ
鏡をうまく壊せば
ในทางกลับกันถ้าพวกเราทำลายกระจกได้ก็น่าจะใช้ประโยชน์ได้เหมือนกันอ๋อโหแล้วกระจกอยู่ไหนอ๋อเจอแล้ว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 ไปแล้วไปแล้ว
逆に利用できる。
ตรงนั้นคือกระจกปะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อ๋อนี่กระจกกระจก
偽物と分かっていても味方とやり合うのはいい気がせんもんじゃ。
โอเค คือไปทำลายกระจกเพื่อปิดกั้นส่วนหนึ่ง ได้ใช่ต้องรีบไปทำลายกระจกก่อนนะครับ เราก็นึกว่ามันจะไม่มีภารกิจแบบนี้บ้างนะครับ แต่อย่างนี้ก็ดีหน่อยคือแบบไม่ใช่ว่ารอให้ทหารเรือปรากฏตัวแล้วก็ตีมันอันนั้นมันง่ายไปอ่ะ
近くの鏡を壊せば
อันนี้อย่างน้อยเราได้แบบ
敵は逃げられなくなる。
อ๋อเราได้ไปตีกระจกนะเราได้ไปทำภารกิจที่มันนอกเหนือจากนี้
うまくやれば敵を誘導することもできそうね。
ใช้ได้ครับใช้ได้ ยังถือว่ามีอะไรให้ทำอีกเยอะครับ ไหนไหมตีกระจกแบบทำขนคงเหมือน quest อ่ะเหมือน พวกนานาดิตี้พวก warrior 5เห็นไหมที่ว่า ถ้าเราทำภารกิจครบก็จะได้อาวุธพิเศษอะไรเงี้ย แต่นี่มันไม่มีนะอันนี้ก็คือต้องเก็บเหรียญเอาไม่เป็นไร ระหว่างนั้นก็เอ้ยแต่ถ้าเราจัดการกระจกก่อนดีไหมวะ คือว่าเราจัดการกระจกก่อน ไม่งั้นมันก็จะงอกมาอีกงอกซ้ายงอกขวาอีกนะครับ ไม่แน่ใจว่าต้องทำลายกระจกให้หมดหรือเปล่าแต่อันนี้กันเหนียวไว้ครับเห็นไหม โอเค เดี๋ยวไปทางนี้เลยครับ ทำลายกระจกให้หมด แค่พุ่งก็พอ มาดิตัวปลอม เดี๋ยวฆ่าสักตัวก่อนครับเผื่อว่าไม่ต้องกลับมาฆ่าอีก และอึดมากด้วยนะประเด็นคืออึดมากด้วยนะ งัดเถอะ โอ้โหและท่ามันต่อเนื่องไม่ได้ดูบุ๊ทน่าจะต้องอัพครับ เดี๋ยวเจอบรูคอัพเต็มเดี๋ยวก่อนไป โอเคไปต่อ กระจก จินเบจากการไป 2,000 ตัวทำไมไวจังวะกูยัง800อยู่โตอยู่เลยจินเบจากวันไกลเกินจากการไปเกิน พุ่ง พุ่ง เอาสิพุ่งอีก อ้าว ทำลายกระจกให้หมด
間違いない。
ไม่ผิดแน่ๆฉันได้กินสมบัตินะ
お宝の匂いがする。
โอ้ยังจะเอาสมบัติอีกนะลูก เหลืออันสุดท้ายแล้วครับ แล้วก็ตามหาตัวบูเล่ได้เลยใช่ไหม โอเค น่าจะอยู่ที่ไหนสักตัวเอาสิเอาสิเอาสิ เอ้ยหลบ อยู่ไหนล่ะลูฟี่ ไอ้ลูฟี่ตัวปลอม ไวเกินไวเกินใช่ไหมได้ แฝะ
花歌最中。
อ๋อน่าตายสินะ
よくもやってくれたね。
ทำแกทำฉันแสบนะ แสบก็ทายาหมองก่อน แสบก็ทายาหมองเข้าใจไหม แสบก็ทายาหมองโอ้โหนี่น่าจะบนบูเล่ตัวจริงครับเอาบูเล่ ตายวันเนี้ย ตายมึงตัวจริงใช่ไหมตายเลยตัวจริง ถ้าขึ้นอย่างนี้ก็ไม่เหลือนะบอกให้เลย บูเล่ โดนไปปะ แกว่าจะโดนไหม ไม่โดนนะโอ้โหถ้าไม่ตายของบุ๊ก ไม่ได้ใช้ยากนะแต่แคบแคบ แคบเกิน ไม่ต้องสนใจไม่ต้องสนใจเอาสิไม่ต้องสนใจฟันอย่างเดียวฟันอย่างเดียว เอาสิฟัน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  เอาสิเอาสิแปลงร่างเป็นวิญญาณแล้ว ฉันจะมาหลอกแกฉันจะมาหลอกแก ฉันจะมาหลอกแก เอาสิไอ้ยยยยไม่ต้องโดน เอาแล้วโดนแน่ๆโดนแน่ๆฮึบอ้าวแล้วไงต่อ โอ้โหเป็นไงล่ะเกาะแตกเกาะแตก อ่ะเล่นเล่นเล่นอีกนิดเล่นเล่นกันหน่อยเล่นกันหน่อยวิญญาณจ้า วิญญาณวิญญาณ <laughs> แต่แก
こんなところに宝物。せっかくだしもらっとこうかしら。
ตั้งใจตั้งใจอยู่ไหนวะตัวมันเนี่ย ตัวจริงตัวปลอมโอ้ยรวมกัน ไปแล้ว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 
仲間の姿が襲ってくる。悪い夢でも見ているようです。
อ๋อมันเหมือนไว้หลบหนีได้อย่างนี้เหรอโอ้ยดีเลย แอะเรามีก๊อกสองบูเล่เขามีก๊อกสองนะ อยู่ไหนบูเล่จ๋า บูเล่อยู่ไหนฮัลโหล บูเล่บูเล่ <laughs> จ้า เรียบร้อย อ้าวหมูเล่ตัวปลอมอีกเฮ้ยแปลงร่างเลยบุ๊กแปลงร่างเลย แปลงร่างสู้กับมันเลย นี่แน่หลับไปเลยหลับใช่ไหมหลับอีกก็ตบหลับก็ตบก็ตบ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  อยู่ไหน จะเอาอีกใช่ไหมจะเอาอีกใช่ไหม เอาสิเอาสิโอ้ยเดี๋ยวมันเลยบุ๊กเลยมันเลยบุ๊ก มันเลยโอ้โหบุ๊กเอ้ยบุ๊ก นี่แหละผลของการไม่อัพเอาแล้วเอาแล้ว เลือดแค่นี้ขอตายเลยทีเดียว ขอทีเดียวตาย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 โอ้โห หลับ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  เช้ง ไม่ตายถ้าไม่เอาอีก โอ้โห ตายเถอะมูเล่อย่าอึดเลยขอร้อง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  ขอร้อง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  โอ้ยกว่าจะตาย จะตายก่อนแล้วเนี่ย <laughs> บูเล่โดนจับตัว โอ้ชอปเปอร์กับแครอทก็โดนปล่อยมาได้นะ ออกมาได้แล้ว ถ้าต้องติดอยู่ในกระจกตลอดคงแย่แน่ๆเลย ยูวิน ตอนที่พวกชินเบปล่อยตัวลูฟี่และนามิซันจิได้ยินเสียงพูดคุยระหว่างเรจูกับพุดดิ้งก็แทบไม่เชื่อหูตัวเอง <laughs> อย่ามาเพ้อฝันไปหน่อยเลยอย่ะ เจ้าลูกกระจอก นะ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  จะมาแต่งงานกับฉัน ใครมันจะไปยอมกันยะ กลุ่มโจรสลัดบิ๊กมัมได้วางแผนฆ่าล้างตระกูลวินสโมกในพิธีแต่งงาน เพื่อคว้าเอาพลังวิทยาศาสตร์ของเจลมามาครอบครอง พุดดิ้งมีส่วนในแผนการนี้เธอหลอกลูฟี่ที่บังเอิญเจอกันตั้งแต่แรกแล้วเธอก็จับตัวเลจูที่มาสืบเรื่องเกี่ยวกับตัวเองไว้
私はメモメモの実の
ฉันคือผู้มีพลังพิเศษผลเมโมเมโมเมโมมนุษย์ทุกคนมีฟิล์มแห่งความทรงจำติดตัวอยู่ฉันน่ะ
自由に書き換えられる。
สามารถเขียนฟิล์มทับนั้นได้อย่างอิสระไงล่ะ ซันจิปรากฏตัวออกมาโดยไม่ให้คนเห็นและเล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้เลจูฟัง ว่าพุดดิ้งใช้พลังดังกล่าวเปลี่ยนแปลงความทรงจำของเรจูแล้วจากไป ถือเป็นโอกาสดีเลยนะฉันว่าเจลมาควรล่มสลายไปอย่างนั้นแหละ เธอหนีไปกับพวกหมวกฟางเถิดซันจิ คราวนี้ลูกพี่ที่คลาดจากกันกับซันจิ ก็ได้เอาหายไปแล้ว <laughs> ลูฟี่รู้เรื่องจึงรีบตามซันจิเรื่องที่พุดดิ้งเป็นคนทรยศเรจูก็บอกว่าเขารู้เรื่องหมดแล้ว
騙されてねえんならいいや。
ถ้าไม่โดนหลอกก็ไม่เป็นไร
俺行くよ。
ฉันไปก่อนนะ
約束の場所は
เพราะที่ที่นัดไว้มันไม่ใช่ที่นี่
ここじゃねえから。
ลูฟี่ที่กำลังเดินทางไปยังสถานที่นัดกับซันจิ เมื่อจะถึงไม่นานก็หมดสติไปเพราะความเหนื่อยล้าจากการต่อสู้และอาการท้องหิว
ちゃんと待ってねえと。
ถ้าไม่ไปรอ ตรงนั้นละก็ เมื่อลูฟี่ตื่นขึ้นด้วยกลิ่นอาหาร ตรงนั้นก็มีซันจิถือข้าวกล่องอยู่